พี่ปูเป้ช่วยแชร์ประสบการณ์การใช้ประกันหน่อยได้ไหมคะ
พี่ปูเป้นะคะเคยทำประกันภัยชั้นหนึ่งสามารถเคลมได้นะคะทั้งมีคู่กรณีและก็ไม่มีคู่กรณีนะคะพี่ปูเป้ก็จะดูในส่วนของทุนประกันซ่อมรถเราด้วยนะคะอยู่ในวงเงินที่เหมาะสมค่ะก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาท้องตลาดของรถนะคะแล้วก็เลือกดูนะคะในส่วนของที่มีความคุ้มครองนะคะอุบัติเหตุแล้วก็ค่ารักษาพยาบาลนะคะคนในรถหกบวกหนึ่งนะคะที่นั่งนะคะแล้วก็ดูในส่วนของความคุ้มครองประกันตัวขับขี่นะคะกรณีเกิดคดีอาญาด้วยค่ะคือพี่ปูเป้นะคะเคยขับรถอะค่ะเข้าไปในซอยบ้านนะคะถนนก็เล็กและก็แคบมากเลยนะคะรถก็เยอะด้วยนะคะแล้วก็มีรถกระบะค่ะมาชนท้ายกระบะที่มาชนเราอะค่ะเขาไม่มีประกันทีนี้ปูเป้ก็เลยจะต้องเรียกบริษัทประกันของเรานะคะมาเคลมทางเจ้าหน้าที่อะค่ะเขาก็รับแจ้งเคลมระบุเวลาให้เลยนะคะว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายเคลมตอนนี้ถึงไหนแล้วแล้วก็จะมาถึงจุดเกิดเหตุอะค่ะประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะคะหลังเคลมไปอะค่ะก็มีฝ่ายบริการการขายโทรมาสอบถามว่าได้รับการเคลมเรียบร้อยไหมเจ้าหน้าที่ฝ่ายเคลมไปถึงจุดเกิดเหตุแล้วไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เลือกทำประกันภัยรถยนต์ก็คือรู้สึกอุ่นใจปลอดภัยไร้กังวลค่ะอย่างรถคู่กรณีไม่มีประกันคือเราก็ไม่ต้องมานั่งทะเลาะกันเองนะคะหรือว่านั่งเถียงกันนะคะว่าใครจะเป็นฝ่ายถูกฝ่ายผิดไม่ยอมกันอย่างเงี้ยค่ะก็ให้บริษัทมาช่วยเป็นตัวกลางนะคะไกล่เกลี่ยให้เราค่ะ